รีวิวเราอะลองแบบหลายอย่างแล้วลองแบบเรียวๆ
ฮัลโหลพี่เกด รอบนี้ที่เราจะไปเชียงใหม่กันเราขอออกสักประมาณตี 4แล้วกันนะคะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงเชียงใหม่ก็น่าจะประมาณ 11 โมง อย่างน้อยเราก็ยังจะมีเวลาที่จะเก็บในส่วนของในเมืองแล้วก็ของกินในเมืองเชียงใหม่กันก่อนดีไหมก่อนที่เราจะไปที่เมืองคอง
การเดินทางมาเชียงใหม่ของช่องเที่ยวตัวแตกมีจุดประสงค์ด้วยกัน2อย่าง คือ 1 เพื่อมาเก็บข้อมูลสำหรับศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านห้วงนอก ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปเป็นข้อมูลในการประกอบการเรียนของเจ้าของเพจเที่ยวตัวแตกและช่อง YouTube เที่ยวตัวแตก นอกจากนั้นแล้วจุดประสงค์ที่2ก็คงจะเป็นจุดประสงค์หลักอีกจุดประสงค์หนึ่งที่ทีมงานเที่ยวตัวแตกได้คาดการไว้นั่นก็คือการไปท่องเที่ยวอย่างที่ต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ที่เราห่างหายจากการท่องเที่ยวเชียงใหม่มาเป็นเวลานานพอสมควร ความคิดถึงการท่องเที่ยวเชียงใหม่มีมากเหลือเกิน เราจึงไปเริ่มกันที่ประตูท่าแพ สถานที่เช็คอินที่ผู้คนส่วนใหญ่จะเดินทางมาที่นี่กัน เราเปิด GPS มายังประตูท่าแพที่พอมีคนบางส่วน และรวมทั้งทีมงานเที่ยวตัวแตก ไฮไลท์ที่นี่ก็คงไม่พ้นการถ่ายภาพฉากหลังประตูท่าแพ พร้อมกับนกพิราบที่บินกระจัดกระจายจากการตะโกนหรือการใช้อุปกรณ์ในการทำให้นกพิราบบิน คราวนี้เข้าวัดสักหน่อย ที่ที่เรามีความสงสัยจากรายการประวัติศาสตร์รายการหนึ่งนำพาเรามาที่วัดสวนดอก และสิ่งที่เราพบก็คือกู่สีขาวเต็มไปหมด โดยเข้าใจว่าเป็นที่รวบรวมพระอัฐิ แต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ กู่พระอัฐิของเจ้าน้อยสุขเกษมณเชียงใหม่
ความเป็นมาถ้าเราย้อนไปถึงในเรื่องของมาเมียะประวัติของความรักของ หญิงชายคู่หนึ่งนะคะที่เป็นเจ้าของไทยนะคะแล้วก็มาเมียะที่เป็นหญิงสาวชาวพม่านะคะซึ่งตำนานความรักของสองท่านเนี้ยเป็นที่ล่ำลือแล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะ
ทีมงานมีความสนใจในประวัติเรื่องราวความรักของเจ้าน้อยสุขเกษมและมะเมียะหญิงสาวชาวพม่าที่มีตำนานรักเป็นที่เลื่องลือ จึงเดินมองหากู่ของเจ้าน้อย ก็พบกับดอกกุหลาบสีแดง ที่คงมีผู้คนนำมาถวาย บ่งบอกถึงการแสดงความรักที่ไม่มีวันจางหายระหว่างเจ้าชายและมะเมียะ ทีมงานเลยมองหาที่เก็บอัฐิของมะเมียะที่บางข้อมูลบอกว่าจะมีลักษณะศิลปะแบบพม่าที่ตั้งอยู่ใกล้กับกู่ของเจ้าน้อย แต่ทีมงานก็แยกแยะได้ลำบาก เพราะกู่มีจำนวนมาก เราจึงยังเก็บคำถามไว้ภายในใจว่าแท้จริงแล้วที่เก็บอัฐิของมะเมียะนั้นมีอยู่จริงหรือไม่
ซึมซับประวัติแห่งล้านนากันพอสมควร เป้าหมายต่อไปก็คือออกเดินทาง ในระหว่างเดินทางเราก็เห็นป้ายวัดที่สะดุดตาอีกวัดหนึ่ง การท่องเที่ยวแบบไม่มีแผนจึงเลี้ยวรถในทันที เราเข้าไปในวัดโลกโมรี ซึ่งเป็นวัดศิลปะแบบล้านนา ตัววิหารเป็นวิหารแกะสลักศิลปะแบบล้านนา และจุดที่เป็นที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยว ก็คือการถ่ายรูปจากซุ้มประตู ซึ่งจะได้มุมและจังหวะพอดี การเดินทางท่องเที่ยวเริ่มสร้างความอ่อนล้า ต้องเข้าที่พักก่อน ครั้งนี้เราพักที่ณภัทราโฮเทล ที่พักที่เราจองผ่านแอป Booking โดยเราได้ส่วนลดพิเศษ เนื่องจากสถานะลูกค้าแบบ Genius Level 2 โดยสิทธิ์จากที่พักที่ร่วมรายการจะมีส่วนลด 10-15% อาหารเช้าฟรี และสามารถอัปเกรดห้องพักได้ฟรี
เข้าที่พักแล้ว ความหิวเริ่มมาเยือน เราจึงเปิดร้านอร่อยแนะนำจากเว็บไซต์และเพจต่างๆที่รีวิวร้านในเชียงใหม่ จนไปสะดุดกับเพจรีวิวเชียงใหม่ ร้านแรกที่เราไปคือร้านไส้กรอกข้าวป้าใจ เปิดขายมานานกว่า 40 ปี ขับรถมาตาม GPS เราจะพบกับคนรอต่อคิวกันอยู่หลายคน การซื้อไส้กรอกที่ร้านสามารถที่จะจิ้มไส้กรอก หยิบผักกินที่หน้าร้านได้เลย รอไม่นานไส้กรอกป้าใจร้อนๆก็อยู่ในมือทีมงาน หลังจากที่ชิมครั้งแรกไส้กรอกมีความกรอบนอก กัดแล้วร้อนเผาในกระพุ้งแก้ม รสชาติกลมกล่อม รับประทานเพลิน ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพจรีวิวเชียงใหม่ที่กรุณาให้นำภาพมาใช้ เนื่องจากเจ้าของช่องเที่ยวตัวแตก มัวแต่กินจนไม่ได้ถ่ายภาพกลับมาเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านลกๆนะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นชาบูใช่ป่ะแต่เป็นชาบูที่เป็นสไตล์มาเลนะคะ
ชาบู มาเล
ตอนนี้เรา กำลังจะสั่งแล้วนะคะ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีทั้งที่เป็นแบบต้มนะคะ เป็นซุปธรรมดา แล้วก็มีที่เป็นซุปหม่าล่านะคะ แล้วก็มีที่เป็นแบบทอด ทางร้านบอกว่าที่ถ้าเป็นแบบทอดเนี่ยพอเขาทอดเสร็จปุ๊บก็จะเอามาย่างอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในร้านกันค่ะ
ร้านที่2นี่ก็ถือว่าเป็นร้านเด็ด ชื่อร้าน LokLok CNX เป็นชาบูสไตล์มาเลเซีย
ทอดนะคะ
เราไปถึงก่อนเวลาเปิดร้าน
ก็จะแนะนำเป็นเห็ดนางฟ้าทอดกรอบไส้ทอดกรอบ
ใช้เวลารอสักครู่ ระหว่างที่ทางร้านจัดของ
ทอดนะคะเด็ดมาก
ของอร่อยจึงต้องรอ
ถ้าเป็นจุ่มก็
เราคุยกับเจ้าของร้านถึงเรื่องราวของทางร้าน
แถวตรงนี้นะคะจะเป็น เต้าหู้ซีฟู้ด เต้าหู้ชีสแล้วก็
โดยทางร้านแนะนำเมนูและวิธีการเลือกให้กับทีมงาน
ลาวา เราจะมีเส้นตัวนี้จะเป็นเส้นมัน
จนได้สั่งของอร่อยสมกับการรอคอย
ตัวนี้จะเหนียวแน่นเลย หน้านี้จะเป็นของเส้นต้มจุ่มกับน้ำหม่าล่าจะอร่อยค่ะได้กินกิมจิได้ มีเส้นเสียบไม้ให้ อาจจะขาดสักเล็กน้อย
ถ้าเราจะกลับบ้านเราต้องทำยังไง อันเนี้ยทอดอะค่ะ อันเนี้ยจะต้มให้พี่ทำเองปะได้ยังไง
จุ่มได้เลยนะจ๊ะถ้าทอดใส่จานไว้เดี๋ยวทางร้านทอดให้จ้า
โอเค ทอดอันนี้คือต้ม อันนี้คือต้มเนาะ เอาเลยนะ ต้มทีเดียวเลยป่ะนี่ เอาอะไรเพิ่มปะ
แค่นั้น
ไม่เผ็ดเนาะเอาแบบ
น้ำหม่าล่าก็อร่อย
น้ำเนี่ยเหรอ
ค่ะ
รีวิวเราอะลองแบบหลายอย่างลองแบบเรียวๆ อันนี้จะเป็นเห็ดทอดอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทางร้านแนะนำเช่นเดียวกัน
ทำทุกอย่าง
อาจจะใช้มือเล็กน้อย คุณต้องมาถ้าคุณมาเชียงใหม่นะคุณอย่าลืมมาร้านนี้นะคะลกๆนะคะเป็นชาบูสไตล์
มาเลเซีย
มาเลเซียที่อร่อยมากๆนะคะโอเคค่ะ
ไม่มีมือสต็อป กินเข้าไปลูก
อร่อย
ค่ะ
จ้าร้านเปิดปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด5 โมงถึง5 ทุ่มค่ะในช่วงนี้ยังอยู่ในมาตรการ
อ๋อค่ะ
สีแดง
จ้า